กับสวัสดีครับกราบสวัสดี FC ทางช่อง วิลัยให้โชคครับทุกท่าน มาพบมาเจอกันครับเสาร์นี้ ครับตอนนี้ก็จะสว่างกันแล้วนะครับ ตี 4:58 นาที นะครับ มาพบมาเจอกันเสาร์นี้นะครับ เป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางครับคือเก่าเหมือนเดิม ครับเสาร์นี้นะครับจะนำเสนอคลิปแรกเป็นแนวทางของ ครับได้มาแล้วชุดบนปู่594นะครับ มาฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องกัน ครับงวดที่ผ่านมานะครับแนวทางชุดบน ของปู่594หลุดนะครับมาเฉพาะเลขวิ่ง นะครับ เลขวิ่ง4ยังมาให้เห็นอยู่นะครับ สำหรับปู่594สรุปแล้วงวดที่ผ่านมานะครับ เลขวิ่งของปู่มาบนมาล่างนะครับเฉพาะเลขวิ่ง ล่างมา6บนมา4นะครับ ครับเสาร์นี้นะครับเข้ามาประเดิมเริ่มแรกกัน สำหรับ ชุด บนของปู่594นะครับ เข้ามาลุ้นกันหลังจากเดินมาดีๆนะครับ แนวทางของปู สุดจับคู่นะครับมาสะดุด มาให้เห็นเฉพาะเลขวิ่งนะครับ เลขวิ่งนี้มาให้เห็นทั้งบนทั้งล่างอยู่นะครับ FC ปู่594 1 สิงหาคม68สำหรับคลิปนี้จะเป็นบนนะครับบนอย่างเดียว กับบนนะครับ ครับเข้ามาเบิ่งกัน จะเริ่มจาก วิ่ง นะครับวิ่งบนFC ท่านใดเขียนตามเลยนะครับ วิ่ง งวดนี้นะครับสำหรับชุดบนปูวิ่งมาที่6 กับ 8 6 กับ 8 นะครับ 6 กับ 8ชุดจับคู่นะครับจะมีอยู่1 2 3มี6ชุดนะครับชุดจับคู่อาจจะมีอยู่6ชุด เริ่มจากครับ ชุดแรก 6 1 6 0 6 7 6 8 8 2 6 3นี่คือชุดจับคู่นะครับชุดบนของปู594นะครับ จะมีทั้งหมด6ชุดนะครับมี6ชุด แคปหน้าจอกันนะครับเดี๋ยวแอดวิไลจะมาอธิบายนะครับ ว่าปูจะวงกลมเป็นตัวใด ยังบ่มีชุด3ตัวฝากนะครับงวดนี้ สำหรับชุดบนนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งโค้งสุดท้ายปูจะมีชุด3ตัวมาฝากน้ำบอ วิ่งนะครับ6กับ8จับคู่ครับมี6 1 6 0 6 7 6 8 8 2แล้วก็6 3มีทั้งเบิดทั้งมวลนะครับ6ชุด และการเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ สำหรับ FC ที่รอคอยสำนักใดแน่ ให้คอมเมนต์มานะครับ แต่ว่าแอดวิไลก็ ติดต่อไปหลายเซียนหลายสำนักแล้วนะครับเรื่องของตัวเลขแนวทางก็คือ ถ้าสำนักใดส่งมาเร็วแอดวิไลก็จะรีบลงให้ FC คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันเร็วๆนะครับ ครับสำหรับเสาร์นี้ นะครับ ก็คิดว่านะครับ ก็มี FC ถามหารอคุณแม่เกสรอยู่นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางคุณแม่เกสร ตอนนี้แอดวิไลก็ติดต่อไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจังใดได้คำตอบจังใด คุณแม่เกสรส่งมาแอดวิไลจะรีบลงให้ทันที สำหรับตัวเลขแนวทางของคุณแม่เกสรนะครับ หลายๆสำนักนะครับที่บ่ได้เอ่ยนำนะครับสอบถามเขามาได้คอมเมนต์ถามเขามาได้ แอดวิไลจะพยายามติดต่อให้นะครับ ตามหลักการแล้วแอดวิไลก็ติดต่อไปนะครับหลังจากแนวทางรัฐบาลประกาศผลแต่ละงวดนะครับ แอดวิไลก็จะติดต่อไปสำนักใดส่งเร็วก็คือปล่อยเร็วนะครับ ครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับของแอดวิไลนะครับใจเย็นๆเด้อเดี๋ยวแอดวิไลจะคำนวณให้นะครับตอนนี้ก็ ยังบ่ ได้คำนวณนะครับ
เวลายังบ่พอ
ยังเวลายังบ่ได้นะครับ
เวลายังบ่พอ
ใจเย็นๆนะครับได้กันแน่นอนนะครับ ได้กันแน่นอนเดี๋ยวแอดวิไลคำนวณให้ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับงวดที่ผ่านมา งวดนี้ก็เดี๋ยวรอให้แอดวิไลคำนวณก่อนมีเวลาก่อนนะครับได้กันแน่นอนใจเย็นๆนะครับวันนี้วันที่ 20นะครับวันอาทิตย์ที่20นะครับมื้อนี้ ก็คงอีกหลายวันอยู่ได้กันแน่นอนนะครับใจเย็นๆนะครับได้กันแน่นอนใจเย็นๆ นี่เป็น ตัวเลขหน้าทางนะครับปู่594ชุดบนนะครับ วิ่ง6กับ8แอดวิไลกระทวนแล้วเข้ามาเบิ่งตัว ที่ปูวงกลมนะครับ สำหรับเลขวิ่งนะครับปูวงกลมไปที่6นะครับงวดนี้เด่นไปที่6สำหรับบน8เป็นตัวรองนะครับ มาเบิ่งตัววงกลมของปูนะครับชุดแรกคือติด0ครับคือ60ชุดที่2ครับ68ชุดที่3คือ82ครับลงให้วันที่ ครับลงให้วันที่20ครับเสาร์ของวันที่20ลงให้ ครับวันที่20สำหรับชุดบนนะครับ
เอากาแฟร้อนๆ
กาแฟมาแล้วครับตอนนี้ แม่บ้านเพิ่นตื่นตั้งแต่ตี 2ครับนี่ตื่นมาตำสาก ตื่นมาตำสาดกาแฟหอนๆครับแคปหน้าจอกันนะครับนี่คือตัวเลขแนวทาง ของปู่594ชุดบนนะครับชุดล่างปล่อยไปแล้ว นะครับเดี๋ยวรอสุดสรุปนะครับนี่กาแฟนะครับ FC กาแฟร้อนๆนะครับช่วงเช้ากันเด้อครับแม่บ้านส่งมาให้ ซองละเท่าไหร่นี่
ซองละ5 บาท
แม่บ้านเพิ่น
ไม่ได้ซอง50,000นะซอง5 บาท
ฮะซอง5 บาท
ซอง5 บาท
ตอนนี้รถน้ำแข็งกำลังมาส่งน้ำแข็งครับคลิปนี้จากลากันไปครับตัวเลขแนวทาง
ซอง5 บาทไม่ใช่ซอง
FC แคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับพอดีรถน้ำแข็งก็มาพอดี
แฟกาแฟซองละ 5บาท
อายุดีไม่แห้งเจอกันคลิปหน้า จะเป็นของสำนักใดรอติดตามกันนะครับ